อันนี้มันเขียนว่า เจ Festival ใช่ป่ะ แต่ว่าเขามีตลอดค่ะ เมนูที่แอลสั่งไปวันนี้จะเป็นอันนี้ คาเปลินี่พริกแห้งหมูกรอบ คือเราเป็นคนชอบกินแบบอะไรแบบเส้นๆเนี้ย แล้วอันนี้แบบดูแบบ อยากกินอะไรแบบเผ็ดๆนิดนึง ที่เนี่ยจริงๆเขาเป็นอาหารแบบทั่วไป แล้วก็มีเมนูวีแกนด้วย คือมาจอยกับเพื่อนได้อีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน แอลสุลิตานะคะ วันนี้ค่ะในช่วงของมากับแอลนะคะ แอลพาทุกคนค่ะมากินอาหารวีแกนนะคะ ที่ร้านนี้กับร้าน moonne ค่ะ moonne ยี่สิบ นะคะ ที่นี่มีสองสาขา อันนี้เรามาที่สาขาอยู่ตรงซอย sukhumvit ยี่สิบ ค่ะ จริงๆตรงเนี้ยจะอยู่กับติดกับโรงแรม D เลย D นะ T H E E D นะคะ ซึ่งถ้าเกิดจอดรถอ่ะขับรถมาได้ค่ะ เขาจะมีวันคี่วันคู่ ตอนแรกกะว่าจะสั่งอาหารสองอย่าง แต่ไปไปมาๆดูดิ ขนมอ่ะ เนี่ยกำลังชั่งใจอยู่คือน่าลองทั้งสามตัวเลยอะ แล้วอันเนี้ยคือแอลเป็นคนชอบกินพุดดิ้งมาก แล้วมันมีให้เลือกด้วย โกโก้ฝรั่งเศสอะมันจะพลาดได้ยังไง เพราะว่าร้านอาหารร้านเนี้ยค่ะ เป็นแบบว่าสไตล์ฝรั่งเศส ตอนนี้แอลกำลังรออาหารอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนมาแล้วค่ะ อันนี้คือตอนแรกก็ลุ้นอยู่มันจะเป็นเส้นแบบไหน คือเราได้ยินชื่อเส้นแบบเนี้ย แล้วบางทีเราจะลืมลักษณะของเส้น อันนี้เป็นเส้นอีกหนึ่งเส้นที่แอลโปรดมาก ทีมงานบอกทีมงานเช่นกัน คาเปลินี่ my good หอมมาก อันนี้นะคะ นอกจากจะมีหมูกรอบที่เป็น plant-based แล้วนะคะ ก็จะมีเห็ดใส่มาด้วย แอลเชื่อว่าการปรุงของเขาจะต้องที่สุดของที่สุดดู หมุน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  โอเค ชิมเลยนะ เริ่มจากชิมเส้นอย่างเดียวก่อน อุ้ยตื่นเต้นนะ จริงๆเขาม้วนมาแล้วนะ ถ้าเราสวบทั้งอันแล้วเรากินเข้าไปเลยทั้งอันได้ปะวะ <laughs> ก็ ก็เหมือนจะได้นะ ตึง คนชอบกินเส้นจะต้องฟิน คือมันไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมากอ่ะ อืม อืม ทีมงานอยู่หลังกล้องคือกลืนน้ำลายอ่ะ ความมันๆนิดนึงที่แบบตัวน้ำมันที่มันแบบเข้ากับเส้น อันเนี้ยมันจะต้องมีความเค็มหน่อยๆ แล้วความเผ็ด หืม เหมือนมีกลิ่นกลิ่นเครื่องเทศแบบขึ้นแบบกำลังดีทุกคนมันดีมาก ถึง เห็ดนะคะ อืม คือสำหรับเมนูเนี้ย มันจะมีความเค็มนิดๆนะ คือมันจะมีความเค็มอยู่แล้วโดย โดยตัวของเมนูซึ่ง มันลงตัวมากทุกคน เขาใช้ sea salt จะบอกเลย อืม ตอนอ่อนก่อนเอาเข้าปากคือแบบ หอมมาก แล้วพอเรากินรวมกัน อืม ตัวหมูกรอบอะ จะไม่ได้มีความเค็มอยู่ในตัวหมูกรอบเลย จะเป็นแบบรสชาติ plain ๆนะคะ แต่ว่าความเค็มนั้นจะลงไปอยู่ในเส้น ที่เอาพูดเค็มไม่ต้องตกใจนะทุกคนคือมันเป็นมันเป็นรสชาติของเมนูอยู่แล้ว แล้วเขาใช้ sea salt นะคะ ซึ่งเป็น เกลือทะเลอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเกลือสมุทรปะแอลไม่แน่ใจภาษาไทยเรียกอะไรว่าเออ sea salt นะตึง อืมอืม หืม ฟินมาก ฟินสุด หืม ดูความนี้ดิ ทำ texture ออกมาแบบเหมือนมากอะ ดูทุกคนมันอร่อยมากเลยอะ ดีงามมาก วิเมนูนี้หนูหนูแอลชอบเลยอะ เฮ้ย love love อร่อยมาก ความมันกำลังดีนะฟิล หืม แล้วเดี๋ยวขออนุญาตมาต่อที่ชาไทย Heavenly ใช่ไหม Heavenly drinks made on moon Oh my god เขาให้หลอดมาด้วย แต่อยากชิมแบบนี้ คือแอลสั่งแบบว่าหวานสุดเลย คือไม่มีไม่มีความหวานเลยนะคะ เขาเลยทำ base ชาให้แยกออกมานะคะ แล้วก็แอลเอาเป็นนม soy milk ค่ะ ตื่นเต้นอ่ะ อืม อุ้ย คือมันมีความแบบ ความหอมหอมอาจจะมาจากตัวนมเอ่อนม soy milk ที่เขาใช้ด้วยนะคะ เข้ากับชาไทยอันนี้มากๆ ทุกคนวันนี้เราได้กินขนมแน่นอน เพราะเราตั้งใจมากๆ แล้วเราเผื่อท้องไว้แล้วนะคะ เราก็เลยสั่งเมนูเดียวจริงอยากสั่งหลายเมนูมาก ที่แน่ๆพุดดิ้งต้องโดน ระหว่างอันนี้กับอันเนี้ย ถามเขาดีกว่าว่ะ ขอโทษนะคะ อันเนี้ยถ้าระหว่างถ้าระหว่างแบบ maple syrup กับกับซอสเบอร์รี่แนะนำอะไรคะ
เป็น เมเปิลก็ได้ค่ะ
โอเค งั้นเอาเอาอันนี้ที่หนึ่งแล้วก็เอาอันนี้เป็นโก
ออกหมดค่ะ
อ๋อเหรอพุดดิ้งหมดเลยเหรอคะโอ้กินไม่เป็นไรเอาเป็นอันนี้ค่ะเป็น maple syrup ก็ได้โอเคขอบคุณค่ะ แง่พุดดิ้งอดกินพุดดิ้งแต่ไม่เป็นไรเราสั่งแพนเค้ก maple syrup บอกแล้วว่าจริงๆตัวเนี้ย ถ้าเป็นแบบ origi ของแพนเค้กมันต้องกินกับ maple syrup ใช่ปะ ตอนแรกเราก็มีความแบบด้วยความชอบกินเบอร์รี่แล้วก็ ลองถามเพื่อความชัวร์เขาก็แนะนำอันนี้มางั้นเราเอาอันนี้อันนี้เขาจะใช้เป็นโอ๊ตแพนเค้กนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันค่ะแต่ว่าตอนนี้แอลขอตัวไปจัดเมนูหลักของแอลก่อนอันนี้ผ่านมากๆไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ Capellini พริกแห้งหมูกรอบเจ ทุกคนมาแล้วค่ะ หอมมากคือนึก feel ป่ะตอนแรกอะเราเห็นในรูปใช่ไหมก็ยังไม่ได้อ่านรายละเอียดว่าแบบโอ้แพนเค้กแล้วก็เป็นแพนเค้กปกติเราจะแบบ เป็นแป้งทั้งหมดเลยใช่ป่ะพอยกมาทำไมมันหอมเหมือนกล้วยอ่านอีกทีนึง Homemade Banana Oatmeal Pancake จ้าอุ้ยหอมมากหอมมากนี่ อันนี้คือแบบใหญ่ๆเลย หืม ตัดกันดีมาก ขออนุญาตชิมเมเปิลไปหรอก เฮ้ยมันก็ไม่ ไม่ยืดมากนะทุกคน อืม เดี๋ยวลองขอลองแบบทั้งหมด แต่สำหรับแอลอะไม่ต้องใส่ก็ได้เลยนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าพอใส่เข้าไปนิดนึงแล้วแบบจะเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะให้หมดในหนึ่งคำนี้ หนึ่งสอง อืม อืมถ้าใส่ maple syrup อะมันจะมี มันเหมือนมันมันมันมีความเชื่อมกับตัวของแพนเค้กแล้วก็ความหวานแบบ ลงตัวเพิ่มขึ้นมันทำให้ ความเปรี้ยวที่มันตัดกันกับอันเนี้ยโอเคค่ะ คือถ้าเกิดชอบมากก็ใส่มากก็ได้นะสำหรับแอลอะใส่แบบป้ายๆนิดนึงโอเคแล้วเลย กินแบบนี้ฟินมากสุดอันนี้เป็นครั้งแรกที่แอลกินแบบว่า เอ่อแพนเค้ก homemade แบบแพนเค้ก banana อร่อยมาก ใครนะคะที่ ยังไม่เคยกินร้านนี้แนะนำเลยมานะคะอร่อยมาก moonne twenty พลาดไม่ได้นะคะวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปจัดต่อก่อนนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนเดี๋ยวรอติดตามนะคะ บ๊ายบาย